นิ่มมาก คุ้ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะแพลอยู่ที่ Chic Republic บางนาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาทานเพนกวินอีทชาบูกันค่ะ จริงๆนะคะร้านนี้เนี่ยไม่ได้มาสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยคือกิน clean มาหลายวันแล้วแล้วเรารู้สึกว่าหนูไม่ไหวหนูอยากบุฟเฟ่เราก็เลยแบบดูว่าเอ้ยบุฟเฟ่แถวบ้านเนี่ยอะไรน่ากินบ้างนะคะ ก็ลอง search ใน Google ดูว่าแบบอะไรได้คะแนนสูงๆ ก็มาปะอันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือร้านเนี้ยเป็นร้านชาบูนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีหลายราคามากเดี๋ยวให้ดู 359 บาท แพรว่าเซ็ตถูกเขาอะคือสำหรับแพรแพรไม่กินนะ แพรว่ามันแพง เพราะมันได้แค่หมูแล้วก็เนื้อโคขุนเอง นอกนั้นก็คือเหมือนกันปกติ 459 แพรเริ่มรู้สึกว่าเซตนี้แหละน่าจะเป็นเซตที่แพรเลือก เพราะว่ามันมีหมูคุโรบุตะ ซึ่งเป็นหมูที่นิ่ม แล้วก็มีพวกเนื้อต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะคะ กับ 300 แล้วก็ 400 กว่าบาท แต่เซตที่แพรจะกินเนี่ยค่ะ คือเซตนี้เลย 659 เนื้อวากิวพระเจ้าช่วยกล้วยทิมซูชิวากิวแซลมอน burn นะคะ คือมีแบบมีแซลมอนมีเนื้อวากิวด้วยและที่สำคัญคือสั่งได้ทุกอย่างในนี้ ถ้าเทียบว่าแบบได้กินอาหารญี่ปุ่นด้วยได้กินแบบชาบูด้วยนะคะแล้วเป็นเนื้อวากิวในราคา 600 กว่าบาทเนี่ยสำหรับแพรคือคุ้มแบบกลางๆ อันเนี้ยที่แพรตัดสินใจมาเนี่ยเพราะแพรรู้สึกคุ้มมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันมีแบบพัชค่ะ ต้องจองในเว็บไซต์ Hungry Hub เท่านั้น ซึ่ง Hungry Hub ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อีกเหมือนกันคราวนี้ Hungry Hub ใช่ไหมก็คือจะเป็นบุฟเฟ่800 แต่คือได้ทั้งแบบเนื้อวากิวปลาไหล ตับห่านไม่อั้น โอ้เพื่อนๆเซตแรกของพัดอ่ะน่ากินมากแล้วคือแบบแซลมอนเขาคือชิ้นใหญ่มากแล้วคือทูน่าเขาก็ชิ้นใหญ่มากมีไข่ปลาแบบแลดูเป็นของดีด้วยเพื่อนๆคะดูท้องแซลมอนแล้วดูอีกฝั่งหนึ่งสุดยอดบักกุเตสมากชิ้นใหญ่นะคะดูสดมาก พรีเมียมมากลองเนื้อแซลมอนบ้าง สดเด้งมีมันแทรก perfect เลยค่ะนี่น่าจะเป็นชิ้นที่ทุกคนรอคอยนะคะข้างในมีข้าวอยู่นิดนึงค่ะ เราจะไม่จิ้มเพราะว่าเราเชื่อว่าไข่แซลมอนเนี่ยมันจะเป็นซอสที่ดีที่สุดค่ะ ไข่แซลมอนสดมากส่วนทูน่าเนี่ยอยู่ในระดับธรรมดา จริงๆอันนี้เขาจะราดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแต่ว่าขอเขาว่าเอ้ยขอทานกับโชยุละกัน อันนี้พอเฉยๆค่ะ นี่นะคะเป็นวากิวซูชิค่ะ อยู่ในตัว 600 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องสั่งเป็น 800 พัดก็ได้ ชิ้นใหญ่มากแล้วคือด้านหลังนะคะเขากิ้วสุกมาแค่ข้างหน้าค่ะ เป็นการทำวากิวที่ถูกต้องมากๆ เพราะว่าถ้ามันสุกเกินไปเนี่ย มันจะไม่อร่อยเลยนะคะด้วยความที่เรากินอันนี้บ่อยใช่ไหมเราก็รู้วิธีแล้วว่าเราจะต้องห่อนิดนึง แต่เมื่อก่อนเรากินแบบนี้ค่ะทุกคน
อร่อยมาก เนื้อนิ่มค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปรุงรสมาแบบโอเคมากๆเลย ขอกินอีกชิ้นนะพี่ติง
อันนี้คือวากิวแจ่วค่ะ น่ากินมากๆ อันนี้นะคะ ชิ้นแรกที่จะชิมก็คือ Three King ค่ะเพื่อนๆ ก็คือ 3 เลิศรสนะคะ วากิวปลาไหลแล้วก็ตับห่านค่ะ
วากิวนิ่มมาก ตับห่านหอมมาก ปลาไหลนี่แบบกลืนไปเลยแบบจุยซี่ อร่อยค่ะเพื่อนๆ
สิ่งนี้เรียกว่าแซลมอนตับห่านนะคะเพื่อนๆ
โหซอสทัฟเฟิลหอมขึ้นมาเลยค่ะ ตับห่านนวลมาก อร่อยจริงๆ แต่ว่าข้าวเยอะไปนิดนึง จะ perfect มาก ถ้าข้าวน้อยลงจะแบบอภิมหา perfect
แซลมอนและเอ็นกาวะ คือ 800 นี่คือเท่านี้ก็คุ้มแล้วมั้ง
คือนอกจากมันเป็นบุฟเฟ่ต์เราต้องเอาข้าวออกนิดนึง มันถึงจะยิ่งฟินนะคะเพื่อนๆ ซึ่งข้าวเนี่ยก็คือไม่ได้ออกไปทิ้งนะ เอาไปกินกับหมู ไปกินกับอย่างอื่น
อันนี้คือเวอร์มาก มันคือปลาไหลนะคะ top ด้วยตับห่าน
ฟินมาก หอมเห็ดทัฟเฟิลอีกแล้วอ่ะ
ลองอันนี้ เขาบอกว่าชื่อ puppy roll ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนชีสก็ไม่ใช่ มายองก็ไม่เชิงอะค่ะ
รสชาติจัดจ้านมาก เหมือนมายองเนสรสแบบรสเผ็ดอะแพลเฉยๆนะ เพราะว่าแพลไม่ค่อยชอบกินอะไรที่แบบมันเป็นซอสเยอะ อันนี้เป็นวากิวโรค่ะ แนะนำให้สั่งวากิวซูชิดีกว่า
วิธีกินมันกุ้งที่แบบฟินที่สุดนะคะ ก็คือทำให้มันสุก มันก็จะเข้มข้นเป็นพิเศษอะ จุ่มลงไป โอ้ สุกเร็วมาก นี่ เอาคลุกกับชีสยืดๆของเราค่ะ อลังการดาวล้านดวงมาก
ของแพลก็คืออร่อยแบบปกติค่ะ ไม่ได้ว้าวสุดๆ
เพื่อนๆคะ อันนี้นะคะก็คือวากิวในไบโอบะ อุ้ยเพื่อนๆจะบอกว่าแพลจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นเดือนหนึ่งด้วย
หอม อร่อย นิ่มมาก อร่อยมาก
มาลองหอยเชลล์กันดีกว่าค่ะ ซีฟู้ดนะคะ
หอยเชลล์นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดเนาะ เวลาไปกินอ่ะ ร้านนี้รอดค่ะ ใช้ได้ค่ะ โดยเฉพาะหอยเชลล์
เนื้อวากิว โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 เท่านี้พอ ยังพอแดงๆอยู่เลยค่ะ ดีน้ำจิ้มเขาไม่เผ็ดอะค่ะ
นิ่มมาก นิ่มกว่าหมูคุโรบุตะ
นี่ก็วากิวอีกเหมือนกัน จ่าย 600 กว่าบาทมากินวากิวนะคะ มาดูกันว่ามันคุ้มราคาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองพอนสึบ้างนะคะ
นิ่มมาก คุ้ม
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ แพรวก็กินเพนกวินอิชาบูเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้แพรวว้าวมากๆนะคะ ก็คือไอคอร์สที่เราจ่าย 800 นั่นแหละค่ะ มีทั้งฟัวกรา มีทั้งปลาไหลใช่ไหมคะ แล้วก็เนื้อวากิวค่ะ ซึ่งเขาปรุงมาอร่อยทุกชิ้น ทุกคำนี่เรียกว่าเป็นแบบพรีเมียมมากๆค่ะ คราวนี้มาดูที่ชาบูบ้างนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเป็น 300 กว่าบาทอะสำหรับแพรวแพรวคิดว่าไม่คุ้มเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมาคุ้มหนักๆ peak ๆจริงๆอะค่ะ ก็คือตั้งแต่ 400 แล้วถ้าเลือก 600 เนี่ยนะคะ แนะนำมากๆ เพราะว่าเนื้อวากิวของที่เนี่ยนะคะ คือนุ่ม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 มากๆจริง ๆ ค่ะ ทั้งสองถาดเนี่ยนุ่มกว่าหมูสันในคุโรบุตะอีกอะค่ะเพื่อนๆสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาเนาะดูคลิปโคเอ็นแล้วอยากกิน ดูคลิปโทราซูชิแล้วอยากกินนะคะ ยังเข็นไปไม่ถึงเก็บเงินไม่พอ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมากินที่นี่ได้เลยค่ะเพนกวินอีชาบู 800 บาทเท่านั้นค่ะ วิธีการจองนะคะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Hungry ที่แปลว่าหิวนะคะ แล้วก็ Hub ค่ะ ที่แปลว่ากระท่อมที่พักอะค่ะ Hungry Hub นะคะเพื่อนๆโอเคถึงเวลาที่เราจะให้เหรียญแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ เอาไปเลยเหรียญทองค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมากินกันค่ะ